อ่าก็สวัสดีนะครับสำหรับค่าย DEM Pedal นะครับ วันนี้มารีวิวเอฟเฟกต์ <coughs> handmade ไทยสองชิ้นเลยนะครับ ตัว Visa กับตัว AMP นะครับที่ <coughs> เมื่อเท้าความไว้ก็น่าจะสิบปีไม่ถึงหรอกครับ น่าจะมาแปด เจ็ดแปดปีที่แล้ว ก็เกือบสิบปีเลยผมว่า เพราะเพราะว่าค่าย AMP เป็นพี่ที่ทำเอฟเฟกต์ด้วยกันมา ส่วน Visa ก็ออกมาใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งสองตัวนี้เอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับ แต่เพียงแค่ว่าให้ test ดูว่าความหนาความอะไรพวกนี้ตัวไหนกินกว่า ถามผมผมชอบทั้งสองตัวเพราะว่าไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เพราะแนวทางการทำและวงจรไม่เหมือนกันเลย อ่า แล้วก็ส่วนเสียงก็แล้วแต่คนชอบครับ ส่วนมากผมก็ผมซื้อเก็บเนี่ยเห็นไหมครับ เพราะว่ามันไม่มีขายละ ถึงพี่เขาทำอะไรบางชิ้นมันก็ไม่มีแล้วเหมือนสมัยก่อน ฉะนั้นก็เลยเก็บทั้งสองตัวนี้ไว้นะครับ ก็ตัวนี้ตัวนกพี่นก อ่าส่วนนี้พี่นรินทร์นะครับ อ่า ลองฟังเสียงตัวแอมนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ส่วนอันนี้ตัววีซ่าครับ อ่า output พี่เขาน้อยไปนิดนึง อ่า ลองฟังของนกครับ อ่า วีซ่าครับ อ่า วีซ่าจะมีความแผดมากกว่านะครับ ผมจะปรับนกให้ใกล้ๆวีซ่า ผมจะเปิดประมาณนี้ แล้วก็เปิดเสียงแหลมขึ้นนิดนึงนะครับ เสียงกลางเยอะหน่อย เสียงเบสขึ้นครับ เกณฑ์ที่เดิม ความดังเท่าเดิม ลองดูนะครับ อ่า ดังไปนิดนึง อ่า มันจะหนานะครับ ตัวนี้ อ่า เพราะว่าวีซ่าผมชอบเล่นโหมดนี้ต้องหาแอมครับ แอม อ่า ตัวของนกนี่ต้องเพิ่มแหลมนะครับ เพราะว่าตัวนี้แหลมกว่า ซึ่งผมเล่นของนกก็ จะเปิดเบสเยอะนิดนึงครับ เปิด gain เยอะหน่อยเพราะว่าเอากลางขึ้น อ่า ถ้าเทียบเราเล่นตัวโน้ตครับ ตัวนี้จะมีหัวโน้ตเยอะกว่าเพราะว่า มีความหนาเยอะกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะแผดกว่า ซึ่งก็แล้วแต่คนชอบครับจริงๆนะ เพราะว่าหัวโน้ตตัวนี้อาจจะต้องเปิดเบสขึ้นนิดนึงเพราะเพื่อให้มันเยอะขึ้น อ่า ลองดูนะครับ อ่า ตัวนี้หัวโน้ตเยอะนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้จะแผกกว่าตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ชอบนะ ถ้าเกิดเราจะทำให้มันเท่ากันก็น่าจะประมาณนี้ได้อยู่ อ่า อย่างในตัวนกก็มีหัวแอม เพราะว่ามันหลักการเอฟเฟกต์คือเขา balance มีชิปตัวหนึ่งที่คอยคุมย่านทุ้มกลางแหลมไว้ ส่วนนี้จะมีชิปอันหนึ่งคุมย่านย่านเดียวนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับว่าจะ ประยุกต์ใช้ยังไงอ่ะ อ่า ถามว่าดีทั้งคู่ครับ ผมชอบความหนาของตัวนี้ ตัวนี้ก็ชอบความแผด ความกลมของเนื้อมัน มันกลม อ่า ก็ขึ้นอยู่กับคนชอบครับ sound พวกนี้เราพูดยากแต่ว่าเอฟเฟกต์ดีทุกก้อนครับ แต่ว่าเราต้องปรับให้เป็นนะครับ ก็วันนี้ก็ลองรีวิวและแอม ชนกับวีซ่านะครับ ยังไงฝากติดตามเพจ DEM Pedal ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ